จะมาหาข่อยเห็นหยัง
อ่าก็มาแล้วคิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าเนาะ
เจ้าขึ้นฮอดข่อยจะติ
คิดฮอดแล้วลูกเขาสิบ่คิดฮอด
เจ้าเราปล่อยให้ข่อยอยู่เดียวดายเนาะ
อืม คนที่มันเว้านะมัน มันใส่ สมองหยังข่อยก็บ่ฮู้อะนะข่อยก็เห็นอยู่ในคอมเมนต์เจ้า
สิ
ว่าข่อยนี่บ่ก็บ่อยากใกล้ชิดเจ้าอีคอกว่าซั่นอืม
แสดงว่าบ่ได้เป็นคือเขาเว่าแม่นบ่เจ้าน่ะ
อืมอืมบ่แล้ว
เอาตีกันแล้วไป
ข่อยสิเป็นคือเขาเว้าจังได
ยันว่าเป็นคือเขาว่า
แม่คนใดสิบ่หักลูกบ่มีดอก
ปล่อยให้อยู่เดียวดายอยู่
อืม อืม
อืม
บ่ได้เดียวดายเด้นี่ก็มีเอื้อยมีอ้ายเด้มีเพื่อนมีเสี่ยว
มีแต่ยามแมลงมาเขามีปลาเขาบดเอาเอาอีนางจอกมานอนเป็นหมู่
อืมอยู่นี่นะอืม มีเสี่ยวมีหมู่มีขู่อยู่นี่ก็บ่เดียวได้ อบอุ่นอยู่อยู่นี่ก็ได้ อยู่พุ่นกับผู้นั้นสั่งผู้นี้ดอก
บอกกล้าไปและเด้อเฮือนน้อง
เดี๋ยว ป้าทางนั้นกับทางนั้นกับสิเดียวได้คือกันนะก็อบอุ่นหมดคู่คน
บอกกล้าไปเฮือนน้องแล้วเดี๋ยวนี้ฮะบอกกล้าไปแล้ว
อืม บ่แม่นว่า หักผู้นั้นสั่งผู้นี้ดอก
บอกกล้าไปและเด้อเฮือนเขา
เดี๋ยว แม่คนใดสิบ่หักลูกบ่มีดอก
ปล่อยให้อยู่เดียวดายอยู่
อืม อืม
อืม
บ่ได้เดียวดายเด้นี่ก็มีเอื้อยมีอ้ายเด้มีเพื่อนมีเสี่ยว
มีแต่ยามแมลงมาเขามีปลาเขาบด
อืมอยู่นี่นะอืม
เอาเอาอีนางจอกมานอนเป็นหมู่
มีเสี่ยวมีหมู่มีขู่อยู่นี่ก็บ่เดียวได้ อบอุ่นอยู่อยู่นี่ก็ได้ อยู่พุ่นกะคันสิปะทางนั้นกะทางนั้นกะสิเดียวได้คือกันนะก็อบอุ่นหมดคู่คน
บอกกล้าไปเฮือนน้องแล้วเดี๋ยวนี้ฮะบอกกล้าไปแล้ว
อืม บ่แม่นว่า หักผู้นั้นสั่งผู้นี้ดอก
บอกกล้าไปและเด้อเฮือนน้อง
เดี๋ยว เอามันมังนาวบ่